เคราะห์โศก โรคภัย เสนียดจัญไร วินัสสันตุ สวัสดีวันพุธ หน้าที่พลเมือง เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล วัดเขากงมงคลมิ่งมิตร ปฏิฐาราม อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส พระคาถาบูชา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โตเสนโตสัพพสัตตานัง โตเสติธัมมเทสนัง โตสะจิตตัง สมิทนันตัง โตสิตันตังนะมามิหัง โตเสนโตสัพพสัตตานัง โตเสติธัมมเทสนัง โตสะจิตตัง สมิทนันตัง โตสิตันตังนะมามิหัง โตเสนโตสัพพสัตตานัง โตเสติธัมมเทสนัง โตสะจิตตัง สมิทนันตัง โตสิตันตังนะมามิหัง ขอเชิญร่วมทำบุญยกโบสถ์ ยกศาสนา ยกชะตาชีวิต ยกฐานะ วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โบสถ์อายุ 253 ปี กองบุญละ 99 บาท หรือ บาทเดียวก็ทำได้ บัญชีวัดใหม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กรุงไทย เลขที่ 026 028 0135 โทรศัพท์ 096 256 5142 ทำบุญยกโบสถ์ ขอเชิญร่วมทำบุญยกโบสถ์ ยกศาสนา ยกชะตาชีวิต ยกฐานะ วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โบสถ์อายุ 253 ปี กองบุญละ 99 บาท หรือ บาทเดียวก็ทำได้ บัญชีวัดใหม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กรุงไทย เลขที่ 026 028 0135 โทรศัพท์ 096 256 5142 ทำบุญยกโบสถ์ ขอเชิญร่วมทำบุญยกโบสถ์ ยกศาสนา ยกชะตาชีวิต ยกฐานะ วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โบสถ์อายุ 253 ปี กองบุญละ 99 บาท หรือ บาทเดียวก็ทำได้ บัญชีวัดใหม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กรุงไทย เลขที่ 026 028 0135 โทรศัพท์ 096 256 5142 ทำบุญยกโบสถ์